วิธีตั้งค่าแบบฟอร์มสำหรับผู้ซื้อ แบบฟอร์มสำหรับผู้ซื้อ คือแบบฟอร์มที่ช่วยให้ร้านค้าสามารถเลือกเก็บข้อมูลจากผู้ซื้อ e-voucher ได้ โดยการตั้งคำถามในแบบฟอร์มสำหรับผู้ซื้อ กดปุ่มเพิ่มคำถามเพื่อเลือกประเภทของคำถาม ประเภทของคำถามจะมีให้เลือกสองประเภท คือ แบบถามตอบ และแบบตัวเลือก โดยคุณสามารถตั้งค่าได้ว่าจำเป็นต้องตอบคำถามหรือไม่ กรอกคำถามที่คุณต้องการ สามารถสร้างคำถามเพิ่มเติม หรือเพิ่มประเภทคำถามสำหรับดีลของคุณได้ โดยกดปุ่มเพิ่มคำถาม เมื่อตั้งค่าเรียบร้อย กดบันทึกได้เลย